ไปดูบ้านทำเลเมืองที่ไหนก็ไม่ถูกใจสักที มาดูหลังนี้ที่กาญจน์กนกวิลล์ 19 ท่าวังตาลกันค่ะ โครงการบ้านแฝดหลังใหญ่ทำเลเมืองเริ่ม 2.9 ล้านบาท ตัวโครงการเข้าออกได้หลายเส้นทางที่สำคัญใช้เวลาเดินทางจากเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเพียง 10 นาที ตัวบ้านมีให้เลือกทั้งแบบบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดผนังไม่ติดกัน mood ของโครงการอบอุ่นมีให้เลือกทั้งโทนสีเทาและสีน้ำตาล ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตร เข้ามาด้านในก็จะเจอกับมุมพักผ่อนกว้างๆ เชื่อมต่อกับพื้นที่วางโต๊ะทานอาหาร 4-6 ที่นั่งแบบไม่อึดอัดเลยค่ะ ห้องครัวที่นี่นอกจากจะกว้างแล้วยังเป็นห้องครัวปิด หมดกังวลเรื่องกลิ่นรบกวนจากการทำอาหารด้วย ด้านล่างมี 1 ห้องน้ำพร้อมห้องเก็บของใต้บันได ขึ้นมาด้านบนมีทั้งหมด 3 ห้องนอน ห้อง master bedroom มุมหน้าบ้าน ห้องใหญ่จัดเต็มวางเตียง king size ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้สบาย มาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวแยกโซนแห้งเปียกให้เรียบร้อย และอีก 2 ห้องนอนรองที่อยู่สบาย วางเตียงและเฟอร์นิเจอร์ได้จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ บ้านสวยทำเลดีเดินทางสะดวกราคาไม่แรงแบบนี้ต้องที่โครงการกาญจน์กนกวิลล์ 19 ท่าวังตาล เพียง 10 นาทีจากเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต เริ่มเพียง 2.9 ล้านบาท สอบถามเพิ่มเติมโทรเลย 099 051 1900